มีสูญญากาศในหัวใจของคุณ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เต็มขนาดด้วยความรักของพระเจ้า สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหก ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าสภาพกายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกๆวัน อ่านเพิ่มเติม สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อเจ็ดถึงสิบแปด
มีสมาชิกในคริสตจักรท่านหนึ่งเล่าถึงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ตอนที่เขาเรียนหนังสือ คุณครูได้อุ่นกระป๋องโลหะให้ร้อนมากๆ แล้วปิดฝาบนอย่างแน่นหนา ทำให้มันเป็นสุญญากาศ แล้ววางไว้บนโต๊ะ นักเรียนทั้งชั้นเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังเริ่มแตกตัวและส่งเสียง และก็เห็นว่ากระป๋องนั้นยุบลงมาต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่มีใครสัมผัสมัน อากาศร้อนเข้ายึดพื้นที่บริเวณที่อากาศเย็น เมื่ออากาศภายในกระป๋องเริ่มร้อน เท่ากับว่าเกิดความกดอากาศขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อากาศจะมีการรวมตัวเป็นสุญญากาศบางส่วนภายนอกกระป๋อง เมื่ออากาศปกติถูกกดดันเข้าใส่ นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตปกติทุกวัน เราเผชิญหน้ากับแรงกดดันภายนอก ถ้าเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าแรงกดดันนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา เว้นเสียแต่ว่าคุณเยือกเย็นลงในความสัมพันธ์กับพระเจ้า คุณก็จะมีสูญญากาศในหัวใจของคุณ และแรงกดดันก็จะบีบคุณทุกวัน ชีวิตในปัจจุบันของเราอาจจะเผชิญปัญหาอยู่ แต่ให้เราลองคิดถึงเรื่องการต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องของการสูญเสียครอบครัวที่เป็นเชลยของคนรุ่นถัดมา หรือลองคิดเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้า เราอาจไม่เคยมีประสบการณ์ความยากลำบากแบบที่คนเหล่านั้นได้พบ แต่ปัญหาในวันนี้กลับดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้น ทั้งปัญหาสภาพจิตใจ และการฆ่าตัวตายที่เพิ่มขึ้นมากกว่าในอดีตที่ผ่านมา ความแตกต่างไม่ใช่มาจากแรงกดดันภายนอก แต่มาจากสูญญากาศภายใน วันนี้คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างดี แบบที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราโดยปราศจากการเต็มขนาดในความรัก ความเชื่อและความหวังใจในพระเจ้า ดังนั้นขอหนุนใจที่จะให้คุณทำให้ตัวเองแน่ใจว่าไม่มีสุญญากาศในหัวใจคุณสำหรับพระเจ้า และจะไม่มีแรงกดดันใดที่จะเป็นปัญหาสำหรับคุณ
เราจะมีชีวิตอย่างดีแบบที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราได้ โดยชีวิตที่เต็มขนาดในความรัก ความเชื่อ และความหวังใจในพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเติบโตขึ้นในความรักและความเชื่อ ดำเนินชีวิตอย่างคนที่ครบบริบูรณ์ในพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน